สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางชุดตัวเลขดับสายแข็ง EP 2 ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเริ่มที่ชุดแรกครับดับล่างคงกระพันครับของจานเก้า ก็คู่ดับนะครับมี 1 1 1 2 1 7 1 9 2 1 2 2 5 5 5 6 5 9 6 5 6 6 71 77 88 89 91 95 98 และก็ 99 รวมทั้งหมด 19 ชุดนะครับสำหรับชุดนี้ของจานเก้า มาดูเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ 260 งวดนะครับ วันนี้งวดที่ 261 นะครับคิดย้อนหลังไป ดับหลักหน่วยบน 4 ตัวเลขครับมี 1 2 4 และก็ 7มาต่อด้วยดับหลักสิบบน4ด้านะครับ3ตัวเลขนะครับงวดที่ผ่านมานี้ ได้ 5 ตัวเดียวนะครับ ทั้ง 3 สูตรก็ผ่านงวดนี้ดับหลักสิบบน มีอยู่ 3 ตัวเลขนะครับมี 5 มี 2 มี 8 มาดูแนวทางดับผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับดับหลักสิบล่าง 16 กันยายนนี้นะครับผีเสื้อเทวดาให้โชคให้ดับหลักสิบล่างคือเลข 1มาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ แนวทางแอดพิมมี่นะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับ10 หน่วยล่างให้ดับเลข 3มาดูดับบนทุกหลักของแอดพิมมี่นะครับ16 กันยายนนี้นะครับ แนวทางแอดพิมมี่ให้ดับ110หน่วยบนนะครับคือเลข 3มาดูแนวทางดับหลักสิบบนปกแดง สูตรนี้กันบ้างนะครับยังไม่หลุดนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับงวดที่แล้วก็ให้7ดับหลักสิบบน ผ่านนะครับงวดนี้ดับหลักสิบบนปกแดงให้ดับเลข 1มาดูเลขดับบนแอด KE นะครับแอด K นะครับงวดที่แล้วดับ 7 ผ่านนะครับสูตรนี้งวดนี้ดับบน ให้ดับเลข 3มาดูแนวทางของแอดชนะพลกันบ้างนะครับเลขไม่น่ามาล่าง 16 กันยายน 2565 นะครับเลขไม่น่ามาล่าง แอดชนะพลให้ 1 นะครับไม่น่ามาล่าง มาดูแนวทางเลขดับรางวัลที่ 1 นะครับสูตรนี้ 16 กันยายนดับรางวัลที่ 1 ให้ดับเลข 1นะครับ มาต่อด้วยแนวทางของรามอินทรานะครับดับหลัก10ดับหลักหน่วยบนนะครับ พอที่ผ่านมานี่ดับหลัก10บน7ผ่านนะครับดับหลักหน่วยบน1ก็ผ่านวันนี้ดับหลัก10บนรามอินทราดับ1ส่วนดับหลักหน่วยบนดับ7 มาดูแนวทางดับหลัก10ล่างดับหลักหน่วยล่างรามอินทรานะครับงวดที่ผ่านมาดับหลัก10ล่าง5ผ่านนะครับดับหลักหน่วยล่าง6ผ่าน วันนี้ดับหลัก10ล่างดับ7ดับหลักหน่วยล่างดับ8มาดูดับ3ตัวบนตรงโต๊ดรามอินทรานะครับ16 กันยายนนี้นะครับ ดับ3ตัวบนตรงโต๊ดรามอินทรานะครับมีชุดดับนะครับมี0 0 3 1 1 6 2 2 9 4 4 5 5 5 8 6 1 6 7 4 7 8 7 8และก็909มาดูแนวทางดับหลัก10ล่างสูตรอาจารย์เบบี้จังนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้6ดับหลัก10ล่างผ่านนะครับงวดนี้ดับหลัก10ล่างอาจารย์เบบี้จังให้ดับเลข0มาต่อที่แนวทางสูตรดับหลักร้อยอมตะนะครับ ให้ดับเลข0นะครับ ครั้งที่91แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานี้ดับหลักร้อยให้ดับ7นะครับงวดนี้ดับหลักร้อยดับ0มาดูแนวทางของแอดตากันบ้างครับดับบน110หน่วยบนไม่ว่างมาบนนะครับแอดตาให้ดับเลข3มาดูแนวทางเลขดับบนนกแก้วคู่นี้นะครับของแอด ตุ้ยนะครับ ดับบนนะครับ110หน่วยบนให้ดับเลข1มาดูแนวทางหลวงปู่ชัยกันบ้างนะครับตัดขาดล่างหลวงปู่ชัยให้ ตัดขาดล่างที่เลข1มาต่อที่แนวทางเลขดับหลัก10บนเจ้านี้กัน ดูบ้างนะครับเดินดีนะครับ วันที่ผ่านมาให้7ดับหลัก10บนผ่านนะครับวันนี้ให้5นะครับดับหลัก10บน มาต่อกันที่แนวทางแอดนอหนูนะครับ ดับบน110หน่วยบนแอดนอหนูให้ดับ7มาดูเลขดับล่างชวโรจน์นะครับ วันที่ผ่านมาให้2ดับนะครับผ่านวันนี้ชวโรจน์ให้ดับล่างที่เลข9มาดูจุดพักเลขดับล่างแอดใหญ่ผานะครับ งวดก่อนนี้ผ่านนะครับงวดนี้แอดใหญ่ผาให้เลขดับล่างนะครับคือเลข9มาดูแนวทางเจาะเลขดับหนุ่มนนทบุรีนะครับ คู่ดับบนนะครับมี20 21 22 23 24 25 26 27 28 29คู่ดับล่างมี60 61 62 63 64 65 66 67 68และก็69 มาดูเลข อันตรายเสมอนะครับเลขดับ นะครับเลขดับ ก็ไม่รู้ดับบนดับล่างนะครับเจ้าของผลงานให้มา 100% ดับนะครับคือเลข1มาดูของแอดชนะพลสูตรนี้ครับเฉพาะหลัก10บนไม่น่ามานะครับ ให้เลข1นะครับไม่น่ามาหลัก10บนครับ มาต่อกันที่เลขดับร้อยฝังดินนะครับดับหลักร้อยฝังดิน วันที่ผ่านมานี้ให้5ดับหลักร้อยผ่านนะครับสูตรนี้วันนี้ ให้ตัวเลข0นะครับดับหลักร้อย มาดูสูตรดับบนไปกลับ6ประตูดับบน ไปกลับนะครับตายอย่างเขียดนะครับเอาตัวเลข0ถึง8นะครับมา0ถึง9เลยนะครับมาใส่ก็จะเป็นดับบนไปกลับนะครับ มีติดเลข4 3 5 4 6 5 7 6 8 7 9 8 0 9 1 0และก็21นะครับ ที่เหลือก็เอาตัวเลขนะครับ0ถึง9มาใส่นะครับด้านหน้าก็จะเป็น6ประตู ดับบนไปกลับนะครับ มาดูเลขดับล่างซีด้ากันบ้างนะครับงวดที่แล้วนี่ให้9ดับล่างผ่านนะครับวันนี้ ให้ดับล่างเลข9เช่นเดิมครับ มาดูแนวทางแอดตาอีกสูตรครับ เลขมันมืดๆนะบนดับร้อยนัดแล้วไม่มานะครับแอดตาให้ ดับหลักร้อยบนที่เลข9มาต่อที่คู่ดับหลักร้อยบนนะครับ ก็ตามสูตรนะครับคู่ ดับร้อยนะครับดับหลักร้อยคือเลข8นะครับ มาดูเลขดับหลักร้อยอินทรเทวนครกันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานี่2ตัวเลข7กับ1ผ่านนะครับงวดนี้16กันยายนดับหลักร้อยอินทรเทวนครให้ดับ5กับ6มาดูดับหลัก10บนนะครับดับหลัก10บนฝังดินตายสนิท10บนครับ วันที่ผ่านมาให้8นะครับดับหลัก10บนผ่านวันนี้ให้ตัวเลข7นะครับตายสนิทหลัก10บน ตัวเลข7นะครับดับหลัก10บนวันนี้ มาดูแนวทางของแอดตากันอีกครับดับหลัก10บน16กันยายนนี้นะครับแอดตาให้ดับหลัก10บนที่เลข7มาดูแนวทางของ พรระเด่นนะครับแอดระเด่นดับบนนะครับ110หน่วยบนให้ดับที่เลข1 มาต่อด้วยแนวทางของแอดตาอีกนะครับเลขดับหลักหน่วยบนนะครับงวดก่อนลืมลงนะครับ ดับหลักหน่วยบน5นะครับงวดนี้ลงให้แล้วนะครับดับหลักหน่วยบนแอดตาให้ดับเลข3มาดูเลขดับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยไม่มีนะครับของแอดดาว ให้8นะครับดับหลักร้อย มาต่อที่เลขดับล่างว่านนเรศวรนะครับ16 กันยายนนี้นะครับว่านนเรศวรให้ดับล่างที่เลข6มาดูเลขดับบนว่านนเรศวรนะครับ16 กันยายนนี้ครับว่านนเรศวรให้ดับบนเลข7มาต่อด้วยเลขมาล่างยากนะครับไม่ใช่ไม่มานะครับแต่มายาก วันที่ผ่านมานี่ก็ ให้ไปทั้งหมด9คู่นะครับก็ผ่านวันนี้ มาล่างยากนะครับมี94 05 16 27 38 49 50 61และก็72ต่อด้วยสูตรนี้นะครับเลขดับนะครับดับหลัก10กับดับหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยดับ7นะครับดับ10ดับ9วันนี้ดับหลักร้อย0นะครับดับหลัก10ดับ7มาปิดท้ายกันกับเลขดับหลักหน่วยบนนักรบอิสระนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้7นะครับดับหลักหน่วยบนนักรบอิสระผ่านนะครับวันนี้ดับหลักหน่วยบนนักรบอิสระให้ดับ เลข1นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นผลงานเลขดับสายแข็ง EP2 นะครับทางช่องนำมาฝาก FC แฟนช่อง ก็มีหลากหลายเจ้าหลากหลายผลงานหลากหลายตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็เลือกเอาเฉพาะ ที่ท่านผู้ชมติดตามหรือว่าเจ้าไหนที่ยังแม่นๆอยู่แล้วกันนะครับทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ